มาสวัสดีครับ มีพี่ชายทั้งสองท่านครับผม ส่งไลน์มาหาทางร้าน บอกว่ามี 80 ปีกรมตำรวจเนื้อทองคำแล้วก็มีเนื้ออื่นๆอีก 2-3 องค์ครับผม อยากให้ทางร้านมาเช่าครับผม เดินทางมาเช่าทางร้านก็ตีราคาให้เรียบร้อยครับผม ตกลงราคากันเรียบร้อยก็เดินทางไปเช่าครับผม เดินทางไปเช่า ขับรถไปครับผม 1 วันกับภารกิจเช่าพระครับผม พี่ทั้งสองท่านนี้อยู่ในกทมแล้วก็นครปฐมครับผม นี่ครับส่งรูปมาแบบนี้ครับผม ถ้าพี่น้องๆท่านไหนมีพระแบบนี้ก็ส่งรูปมาทางร้านได้ครับผมไลน์หน้าโปรไฟล์นี้ครับผมไลน์หน้าเพจครับผม ทั้ง QR code ทั้งเบอร์โทรครับผม แอดเข้ามาครับผม แล้วก็ถ่ายรูปพระส่งมาครับผม แบบนี้ครับ แบบที่ท่านนี้ครับผม ตกลงราคาเรียบร้อยกันเรียบร้อยครับผม ในภาพก็เป็นเนื้อเงินพ่นทรายกับเนื้อสามกษัตริย์ครับผม รวมถึงเนื้อทองคำพ่นทรายพิมพ์เล็กด้วยครับผม แล้วก็พี่อีกท่านหนึ่งก็มีเนื้อทองคำกรมศุลกากรครับผม100 ปีกรมศุลส่งมาครับผม มีกล่องมีการ์ดก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากครับผมทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ 99.99% เลยครับผมจำนวนการสร้าง 4,000 องค์เท่านั้นครับผม เป็นเนื้อทองคำที่บริสุทธิ์ 99.99 เลยครับผมแล้วเดินทางครับผม เส้นทางหลักครับผม มอเตอร์เวย์หมายเลข 7ครับผม จากฉะเชิงเทรามุ่งหน้าเข้ากทมครับผม อันนี้จะเป็นบ่ายๆวันเสาร์ครับผม มุ่งหน้าถึงด่านลาดกระบังแล้วครับผมรถเริ่มติดตอนจ่ายตังค์นี่ครับผม จ่ายตังค่าด่าน เดี๋ยวก็วิ่งจิ๋วแล้วครับผมเข้ากทมเรียบร้อย จุดหมายของเราก็คือที่แถวบางเขนหลักสี่ครับผม แถวบางเขนหลักสี่ไปเลยครับ วิ่งได้คล่องตัวครับผม รถไม่ติดนัก บ่ายๆวันเสาร์ครับผมผ่านมาทางลาดพร้าวครับผม อย่าลืมนะครับถ้าพี่ท่านไหน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยงามวงศ์วาน 71
มีพระ โสธร 80 ปีกรมตำรวจ ทางร้านเรายินดีวิ่งไปรับเช่าถึงที่ครับผมถึงบ้านเลยครับผม นี่ถึงใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับผม ยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งครับผมเต็มใจ บริการถึงที่ครับผม ถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วครับผม ถึงหน้าบ้านลูกค้าเรียบร้อย อันนี้พาลูกสาวมาเลยครับผมลูกสาวเห็นต้นคริสต์มาสก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับผม นี่บ้านลูกค้าครับผมนี่ลูกค้าก็หยิบพระมา ให้ชมครับผม เนื้อทองคำ พ่นทรายพิมพ์เล็ก กับเนื้อสามกษัตริย์2 องค์เลยครับผม จริงๆแล้วพี่ท่านนี้มี อยู่4 องค์ครับมีอยู่5 องค์ครับผม มีพ่นทรายอีก2แต่พี่ท่านนี้ก็ขอปล่อยเก็บไว้2 องค์ครับผม ก็ปล่อยเท่าที่เห็นครับผม โอ้เรียบร้อยครับผมจุดหมายต่อไปเราเดินทางไปที่ พุทธมณฑลครับผมพุทธมณฑลนครปฐม ใช้เวลาไม่นานครับผม ใช้เวลาไม่นานก็ เดินทางมาถึงที่ พุทธมณฑลสาย 4ครับผม เป็นบ้านของลูกค้า ลูกค้าท่านนี้มี พระ โสธร100 ปีกรมศุลกากรจะปล่อยครับผม ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับผม ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อย นี่ครับ100 ปีกรมศุลครับผม น้ำหนัก6 สลึงครับผม แล้วก็กรอบก็ต่างหากครับผมมีกรอบด้วยนะครับผมกรอบ เป็นกรอบทองโบราณ เป็นกระเช้าครับผมสวยงามครับผม พร้อมขึ้นคอเลยครับ มีกล่องมีการ์ด โอนตังให้พี่ทั้งสองท่านเรียบร้อยครับผม โอนตังให้พี่ทั้งสองท่านเรียบร้อยครับผม อยากเปลี่ยนเป็นเงินสดอย่าลืมทักหาทางร้านนะครับผม มีหลวงพ่อโสธร มาดูภาพนิ่งนะครับผม อันนี้จะเป็น เนื้อทองคำพ่นทรายพิมพ์เล็กครับผม เห็นฟันสิงห์เลยครับ มีกล่องมีการ์ดครบ สวยงามครับผม น้ำหนัก1 บาทครับผมพิมพ์เล็กจำนวนการสร้าง 10,000 องค์ จมูกดีครับผม เลข2749อันนี้พ่นทรายครับผมพ่นทรายเป็นลงไข่เลยครับผมสวยงาม นะสวยงามเลยครับ แล้วก็มีเนื้อสามกษัตริย์อีกองค์ครับผม กล่องครบครับผมกล่องมีกล่อง ผิวเดิมๆครับ แล้วก็ พระองค์สุดท้ายก็เป็นกรมศุลร้อยปีกรมศุลกากรครับผมหลวงพ่อโสธร กล่องการ์ดครบครับผม กล่องการ์ดครบ เป็นเนื้อทองคำพ่นทรายนะครับผม น้ำหนักตรงเป๊ะครับผม ถ้าพี่ท่านไหนมีหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจและอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ อย่าลืมทักหาทางร้านนะครับผม ทักไลน์ครับผมทักไลน์หรือสแกน QR Code หรือจิ้มลิงก์ไลน์ด้านหน้าโปรไฟล์ครับผม เดี๋ยวเราส่งรูปพระมาครับผมเดี๋ยวทางเราตีราคาให้ครับผม ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนั้นแนะซื้อขายกันนะผม แล้วนั้นแนะซื้อขายกัน แล้ววันนี้ขอบคุณ พี่ทั้งสองด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม